วิธีค้นหาแบนเนอร์ D Prime ของคุณ วิดีโอนี้จะแนะนำวิธีการค้นหาแบนเนอร์ IB ของ D Prime มาดูแต่ละขั้นตอนไปพร้อมกันเลย เริ่มต้นด้วยการเข้าสู่ระบบที่หน้าศูนย์ลูกค้า D Prime ของคุณค้นหาเมนู IB ด้านซ้าย และคลิกที่เครื่องมือทางการตลาด เมื่อหน้าจอแสดงผลตัวเลือกต่างๆ ให้เลือกแบนเนอร์ ในเมนูแบนเนอร์คุณจะพบกับแบนเนอร์มากมายที่มีประโยชน์ทางการตลาดของ D Prime ตั้งแต่โลโก้ D Prime ไปจนถึงแบนเนอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโปรโมชั่นส่งฟรีและอื่นๆ อีกมากมายที่จะช่วยให้คุณเติบโต เพื่อช่วยประหยัดเวลายิ่งขึ้นตัวกรองของเราจะช่วยให้คุณได้ปรับแต่งการค้นหาได้ใน 3 หัวข้อหลักคือขนาดภาษาและประเภทแคมเปญ ตัวอย่างเช่นหากคุณต้องการโบรกเกอร์ภายใต้การควบคุมจากองค์กรการเงินเป็นภาษาอังกฤษ เริ่มต้นด้วยการเลือกโบรกเกอร์ภายใต้การควบคุมจากองค์กรการเงิน ในเมนูประเภทแคมเปญ จากนั้นเลือกภาษาอังกฤษ ในตัวเลือกภาษาจากนั้นคลิกเลือกทั้งหมด ในเมนูการเลือกขนาดเพื่อค้นหาขนาดทั้งหมด คลิกใช้ตัวกรอง เพื่อดูแบนเนอร์ที่ตรงกับการค้นหาของคุณ คุณสามารถรวมตัวเลือกต่างๆสำหรับภาษาแคมเปญและขนาด เพื่อค้นหาแบนเนอร์ที่คุณต้องการโดยไม่ต้องใช้ตัวกรองอีกครั้ง หากคุณต้องการดาวน์โหลดแบนเนอร์ให้คลิกที่แบนเนอร์เพื่อขยายขนาด จากนั้นคลิกขวาที่รูปภาพที่ขยายแล้วเลือก บันทึกรูปภาพเป็น เปลี่ยนชื่อและเลือกตำแหน่งของไฟล์แบนเนอร์ที่คุณดาวน์โหลด อีกวิธีหนึ่งในการดาวน์โหลดแบนเนอร์คุณสามารถคลิก รับโค้ดที่ด้านขวาของแบนเนอร์ จากนั้นเลือก HTML หรือ JavaScript ตามความต้องการของคุณ จากนั้นคัดลอกโค้ดที่ให้มาและวางบนเว็บไซต์หรือแพลตฟอร์มของคุณได้โดยตรง เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถค้นหาแบนเนอร์ที่เหมาะสมกับการใช้งานของคุณ และช่วยคุณให้ไปสู่ความสำเร็จเริ่มต้นค้นหาคลังภาพแบนเนอร์ของเราได้ตอนนี้เลย